สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะ อ่ามาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนาเนาะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเรามาดูกันนะคะว่ามา อ่ากี่คู่นะคะ ผลที่ออกยังไงกันบ้างเนาะ ผลที่ออกหกตัวก็คือ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เนาะ เดี๋ยวแอดดูผลอีกรอบนึง เดี๋ยวจะสรุปให้พี่ๆผิดนะคะ อ่า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือผลที่ออกนะคะ อ่า ผลออกเนาะ แนวทางก็จะทำกำลังกายก็จะออกเด้อพี่น้องจ๋า ออกเสร็จพอดีนะคะ อ่ะ ก็เลยมาสรุปผลนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ มาดูกัน ล่างของหกตัวนะคะ ก็คือ ศูนย์ เจ็ด อ่า ศูนย์ เจ็ด มานะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ แต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันเนาะ ล่าง ศูนย์ เจ็ด มานะคะ ส่วนล่างของห้าตัวก็คือ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แอดหลุดไปนะคะ ตารางตัวเด่นเราศูนย์มา ส่วนล่างของสี่ตัวก็คือ เก้า เก้า ดูแอดให้เบิ้ลไป ห้า ห้า มา เก้า เก้า พี่น้องก็หลุดสิคะ ส่วนบนนะคะ เก้าศูนย์สอง ศูนย์สอง มาตัวที่แอดเน้นนะคะ มาตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่า รอชุดตารางด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ว่าตารางแอดก็หลุดไปเนาะ มาแค่ศูนย์กับเก้านะคะ แต่ว่าไปเข้าตัวที่แอดจับให้ อ่า เพราะว่าแอดทำสองสูตรสามสูตร แล้วค่อยมาคัดให้อีกต่อหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่า สูตรนี้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนสูตรเม็ดเดียวเนาะ สูตรเม็ดเดียวแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ให้รูดที่ห้า มาเฉพาะเด่นศูนย์นะคะ มาเฉพาะเด่นศูนย์สายวิ่งสายรูดต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า แอดก็ย้ำเสมอเนาะ ให้ดูสองสูตรนี้ใส่กันนะคะ ดูพิจารณาใส่กัน แอดก็จะเอาตัวที่รูดมาจับในชุดนี้ด้วยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงตารางนี้ไปพร้อมกัน สำหรับของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดลงแนวทางให้ช้าด้วยเนาะ แต่ว่าในกลุ่มแอดก็ลงให้ก่อนนะคะ อ่ะ งานก็เยอะพี่น้องจ๋า ไม่มีเวลา อ่า ตัดปกตัดอะไร ถ้าบางรอบแอดก็จะปล่อยไปเลยนะคะ อ่ะ ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ ตัวรอด เอ่อ ตัวรอด ตัวรูดหลุดนะคะ มาตัว มาตัวรองเนาะ ก็คือศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า มาตัวรอง อ่ะ เพราะว่าชุดกันนี้แอดไม่ได้ให้แล้วเนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า แอดไม่ได้ให้นะคะ ผลที่ออกนะคะ ผลที่ออก เดี๋ยวแอดเขียนไว้ก่อน จะได้เอาผลนี้ไปคำนวณต่อ คือ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะคะ อันนี้คือสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะ ทีนี้เรามาลงตารางของ อ่า ชุดที่เป็นตารางคือชุดนี้นะคะ คือชุดนี้ ผลที่ออกก็คือ ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะคะ อ่า เข้าบนเนาะ เข้าบน ศูนย์ สอง นะคะ แล้วก็ล่างของ สี่ ตัวแอดหลุดไป ล่างของ ห้า ตัว ศูนย์ เจ็ด อ่า เข้า ศูนย์ เจ็ด ล่างของ ห้า ตัวแอดหลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า เข้าต่อเนื่องมาเลยนะคะ ตั้งแต่อันนี้เป็นของของเดือนสิงหาเนาะ แอดจดมาเรื่อยๆนะคะ อ่า มีวันที่ สิบสอง กับวันที่ สิบเจ็ด ตารางแตก หก ตัว อ่า วันนี้ก็ มาสรุปอย่างเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่า สูตรนี้ด้วยเนาะ หลายท่านรอชุดตาราง ตารางเนาะ แอดก็อ่านคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าบางท่าน อ่า แอดอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ ก็กดแค่หัวใจเนาะ บางทีก็ตอบไม่ทันจริงๆ แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม สามารถแอดไลน์มาตามนี้เนาะ แนวทางมีหลากหลายแนวทางนะคะ มีหุ้นให้ด้วยเนาะ อ่า ยันถึงดาวโจนส์เลยนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยแอดลงไปในกลุ่มแล้วนะคะ ลงให้แล้ว เหลือหน้าช่องเนาะ หน้าช่องเดี๋ยวก็คงเป็นพรุ่งนี้นะคะ พี่น้องจ๋า กลัวไปชนกับ อ่า ตัวเด่นตัวดังเนาะ กลัวไปชนตัวเด่นตัวดังนะคะ อ่า ในกลุ่มแอดก็จะให้ประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาทั้ง ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ตัวเน้นเหมือนกันนะคะ อ่า สนใจทักทายได้นะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยเนาะ พี่น้องจ๋า อ่า หากท่านไหนสนใจอยากจะแบบ หุ่นสวยหุ่นเฟิร์มลดหุ่นมาสั่งกาแฟกับแอดได้เด้อพี่น้องจ๋า แอดไลน์มานี่แหละ ขายหอดของพร้อมมันพี่น้องจ๋า สนใจทักทายได้นะคะ ทั้งครีมเนาะ อ่า อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ อ่า ทักทายมาได้เนาะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อ่า อ่า คลิปนี้แอดก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบทำให้เด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าช่วงจันทร์ถึงศุกร์แอดจะลงช้าหน่อยนะคะ ทำงานเนาะ อ่า ถ้าเหมือน ศุกร์ติดเสาร์อาทิตย์แอดหยุดแอดก็จะรีบทำให้ แต่ว่าเสาร์นี้ไม่ว่างเด้อพี่น้องจ๋าไปทำ โอ ที นะคะ อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเนาะ อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ